ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องสองเลข Channel ครับมาติดตามแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก่อนอื่น จัดทำคลิปเพื่อความบันเทิงสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือล็อตเตอรี่เท่านั้นนะครับมาดูกันเลยครับแนวทางหวยรัฐบาลไทยจากเณรน้อยซื้อหวยยังโยมนะครับซึ่งเป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งมีตัวไหนเด็ดๆบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับสำหรับเณรน้อยซื้อหวยยังโยมนะครับมีทั้งหมดสองชุดสองใบนะครับก็ไม่รู้ว่าใบไหนจริงหรือปลอมนะครับคุณผู้ชมซึ่งก็นำมาเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับเณรน้อยซื้อหวยยังโยมมีทั้งหมดสองใบนะครับเลขดังนี้ครับ แนวทาง งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าใบแรกนะครับ เก้าหนึ่งหก หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหก หกศูนย์ ศูนย์ห้า ย้ำ เก้าหนึ่งหก หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหก หกศูนย์ ศูนย์ห้า อันนี้เป็นใบแรกของเณรน้อยซื้อหวยยังโยมแนวทางงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหวยรัฐบาลไทยนะครับและก็ใบที่สองครับเณรน้อยซื้อหวยยังโยมงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหวยรัฐบาลไทยเลขสามตัว เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่ สี่สอง สองแปด ย้ำ เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่ สี่สอง สองแปด นี่คือแนวทางจาก เณรน้อยซื้อหวยยังโยม แนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับซึ่งมีทั้งหมดสองใบนะครับคุณผู้ชมก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ลองนำไปเป็นแนวทางลองเลือกเอาครับใบไหนลองเลือกเอานะครับก็ไม่สามารถ confirm ได้ว่าเป็นใบจริงหรือใบปลอมแต่ละใบนะครับก็นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆอีกหลายสำนักแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ